ก็ของรวมๆก็ดูดีมีสไตล์ครับรู้จักเลือกสรรหามาใช้งานนะครับก็คือราคาอาจจะสูงหน่อยนะครับแนะนำคนที่อยากได้เครื่องเสียงนะครับใครที่พอมีทุนเนี่ยก็สังเกตได้ว่าทุกวันนี้เนี่ยเราไม่ได้เอาไปเยอะแล้วนะครับกับจำนวนตู้ที่มันเยอะแต่ของที่ของควบคุมเนี่ยมีไม่กี่ชิ้นนะครับก็ทำให้มันเสียงฟังดูดีมีสไตล์ได้นะครับก็คือลงทุนอีกนิดนึงใครที่อยากประหยัดซื้อมิกราคาถูกๆมาใช้ก่อนขั้นเริ่มก็ ก็แบบนั้นผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับใครที่พอมีตังจัดเลยครับ mix ดิจิตอลแล้วก็ cross ดิจิตอลแล้วปัญหาต่างๆเรื่องเสียงเรื่องไมค์หอนเนี่ยก็จะทำง่ายขึ้นนะครับ power amp เริ่มต้นสองแท่นก่อนก็ได้ครับสองแท่นก็คือหาเลือกแอมป์ดีๆมาใส่แล้วก็ เรื่องไมค์เรื่องไมค์ก็ใช้ดีๆหน่อยทุกวันนี้สัญญาณไมค์เนี่ยรุ่นเก่าปีหกสี่เนี่ยช่องสัญญาณรุ่นเก่าเนี่ยมันจะผิดกฎหมายแล้วครับใครที่จะซื้อไมค์ก็เรียกเลือกดีๆนะครับส่วนนี้ก็ปลั๊กไฟนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับ ชุดนี้คุมผ่านมือถือได้
ไปอยู่สุรินทร์มันจังได้กินสุราถ้าผู้ใดบ่กินสุราอย่าผ่านมาทางแถวสุรินทร์สวัสดีหนูๆวันนี้ก่อนเข้ารายการวันนี้พี่จะมาร้องเพลงให้ฟังขอเตือนไว้ก่อนนะถ้าพี่ร้องแล้วอย่ามาคอมเมนต์ด่าพี่นะเริ่มเลย
เอาละนี่เอาละนี่ละสิมีคำบอกละว่าจาบอกข่าวสาวๆไม่ห่างละฟังไว้แน่เด้อ อย่าเยอะเยอะให้เสียเวลาปาฐกถาละฟังไว้พอหู เรื่องกูละเป็นรักลูกศิษย์ลูกศิษย์ละเป็นลูกพระลง พระลงละเป็นน้องเจ้าของ เจ้าของละเป็นพี่พระลง โอ้ย ฟังแล้วก็งงโอ้ยงงได้นั่งเด้อเติมเติม
ของเล่นของทีมงานฟลุ๊กกี้โปรโมชั่นนะครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้เราทำ preset ของ พี เอ ชุดนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนว่าพวกเขามีอะไรบ้างบรรยากาศดีมากครับอยู่นี่อากาศเย็นๆครับเดือนธันวาคม ตอนนี้ อ่า preset ของชุดนี้นะครับก็คือไม่ไม่ได้ฟังเสียงเลยเนาะตากล้องมัวแต่นอนอยู่เปนะฮะมันนอนหลับครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเลยอันนี้เป็น มามาถามใครได้นี่โอ้ยมีครูมาทุกคนเลยวะตู้เบสอะไรครับนี่ ตู้เบสอะไรนี่ตู้เบสอะไรนี่
ยัง
<laughs> อย่างวะ
ดูเป็นอะไร เทอร์โบอ่ะ
เทอร์โบ เทอร์โบสิบแปดนิ้วเหรอ นี่ครับ ฟลุ๊กกี้โปรโมชั่น ตู้เบสเทอร์โบสิบแปดนิ้ว เอาอันนี้เราทำเราทำตู้เองใช่ไหมครับ
ซื้อครับ
ซื้อมาแต่ว่าติดติดอันนี้เนาะ
ครับติดชื่อตัวเอง
ติดชื่อตัวเอง เสียงกลางสิบสองนิ้วเป็นสองทางครับด้านบน อันนี้สิบแปด ตอนนี้เพิ่นกำลังสิมังเห็นยังบุเนี่ย โอ้ โคตรใหญ่เลย ตอนนี้เราเรากำลังจะประกอบเป็นเป็นอ่า แบบเวทีนะครับ ก็คือแยกตู้เบส กับตู้กลางซ้ายขวาครับ ซ้ายขวาไม่มันเข่าปะล่ะ ตู้เบสกับกลางเราแยกเป็นซ้ายขวา แล้วก็ เสียงเสียงกลาง ก็ซ้ายขวาเลยครับ แล้วก็ทำทำ preset cross ใหม่นะครับ แล้วย้ายช่อง ช่อง cross เราเยอะครับ เราก็เลยจะใช้ให้มันเกิดประโยชน์ ตอนนี้เรา เมื่อกี้เราทำเป็นกองเดียวครับที่กองเดียวแขวนข้างเดียว เราใช้ preset cross ไปสี่ช่อง สี่ช่องคือช่องหนึ่งช่องสองเนี่ยเป็นกลางเอ้ยเป็นเบสครับ สามสี่เป็นกลางแหลมครับ กลางล่างกับกลางบน นะครับ แล้วตอนนี้เราจะใช้ช่องที่เหลือเนี่ย แยกซ้ายขวานะครับ เป็น เป็นสเตอริโอ เมื่อกี้เป็นโมโนแล้วครับ โอเค เรียกได้ว่าของของเล่นของทีมงาน ชาวสุรินทร์เนี่ย จัดหนักจัดเต็มกัน ทุกชุดทุกค่ายเลยครับ ทุกทีมงานนะครับ จัดหนักจัดเต็มมาก ไอ้นี่ถือกล่องว่านี่เลย สั้นดุดดุดดุดอยู่ เอาเบิ้งเครื่องไป ไปเบิ้งเครื่องไป เบิ้งเครื่องกัน อันนี้เป็น อันนี้เป็นชุดชุดที่เราใช้กันในวันนี้นะครับ เรามาดูนะครับว่าพวก พวกเขามีอะไรบ้างนะครับ มี power amp power amp อยู่สามแท่นครับ หนึ่งสองสามนี่ก็แอมนะฮะ แอมเป็น class D นะครับ ตัวนี้ตัวเล็กตัวนี้สองตัว นะฮะ อันนี้เป็น mix ครับ เอ็กซ์ แอร์ สิบสอง นะครับ ตัวนี้เป็น cross ดิจิตอลที่เรามาทำในวันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไมค์ Shure ครับ ยู อาร์ ยี่สิบสี่ ดี นะฮะ ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟครับ
วันนี้เรามาติดตั้ง cross ให้กับทีมงานฟลุกกี้โปรโมชั่นนะครับฟลุกกี้โปรโมชั่นเนี่ยเขามีตู้ลำโพงอยู่แล้วเด้อแต่อยากได้
อ๋อ
cross ใหม่คนมีตังค์ปัญหาของชุดนี้มีอยู่ว่าทีมงานฟลุกกี้โปรโมชั่นใช้งานอยู่สามแบบ
อ๋อ อ๋อก็แค่สูงขึ้น ไม่เป็นไร ให้เบสใส่ช่องเก้าได้
กับตู้ลำโพงชุดนี้นะครับแบบที่หนึ่งคือตั้งรวมกันเลยเบสแปดใบคือตั้งรวมกันเป็นกองเดียวเลยครับแบบที่สองที่ในเห็นในคลิ่ปเนี่ยกำลังตั้งเป็นสองจุดนะครับคือแบบเวที
ตอนแรกเราจะมี ไอ้นี่ใส่ class D ใส่ช่องเบสนะ เบสมันอยู่หน้ากลาง เอ อ เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน งั้นงั้นเราเอาใหม่
แล้วก็แบบสุดท้ายเป็นแบบรถแห่แบบที่หนึ่งแบบที่สองเนี่ย
เอ่อ ไอ้ไอ้ตั้งเนี่ย เราใช้แค่หนึ่งกับสอง
ปัญหาอยู่ที่กลางแหลมนะครับแล้วก็เบส
หนึ่งเบสสองกลาง
จะมีหลุมนะครับส่วนแบบรถแห่เนี่ย
เดี๋ยว ทำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราค่อยบอกกันทีหลัง
เบสนี่หายสาบสูญไปเลยครับ
ใช่
แบบรถแห่เบสบอดสนิทเบสเสียไปใส่บุเอาขึ้นรถแล้วเบสก็ยังหายอยู่จักมันไปดังอยู่ใส่
เงียนหนาเด้
มันบึมบึมบึมอยู่เทิงรถนั่นแหละครับเราเลยมาช่วยทีมงานฟลุ๊กกี้โปรโมชั่นตามหาเสียงเบสกันนะครับ
เอาเท้าขึ้น หาอะไรลองหน่อย
เกี่ยวกับของรถแห่ แล้วก็กลางแหลมเนี่ยเรามาเก็บรายละเอียดให้มันฟังไม่น่ารำคาญ
โอเคดัน
ให้มันฟังระยิบระยับ ให้มันฟังแบบผู้ดี ให้มันฟังแบบตู้แพงๆ ถึงแม้ว่าทุนเราจะน้อย
สนะจำได้อยู่
ใครที่ใช้คอร์สดิจิตอลจาก BOTH Audio Technic เนี่ยเดี๋ยวลิ้นพันกันแล้ว ก็ต้องเอาให้ดีหน่อยครับ
เบื่อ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  ฉันโคตรจะเบื่อความรักที่มันไม่ได้ดังใจ มีแฟนเหมือนไม่มีไม่ดีไม่ได้ อยากกินอะไรอยากไปที่ไหนไม่มีเวลา
โอเค
ขออาสา
มาพูดถึงเรื่องปัญหาของชีวิตกันดีกว่าครับ บางคนเนี่ยอยู่แต่หน้าจอคอม อยู่แต่ในพื้นที่ safe zone ของตัวเอง เจอคนตกน้ำอยู่ สมมุติว่าเขาเจอคนตกน้ำอยู่ คนนั้นเขาอาจจะบอกว่าทำไมไม่ว่ายมาว่ายมาสิ ฟังอยู่ทางนี้ขึ้นมา โดยที่ไม่รู้ว่าเขาเจอปัญหาอะไรอยู่ในน้ำ ส่วนผมเนี่ย พวกเรา BOTH Audio Technic เนี่ยอยู่ในน้ำกับคนที่มีปัญหา โดยที่กำลังช่วยพวกเขาอยู่ มันต้องเจอปัญหาอย่างนั้นปัญหาอย่างนี้ที่ไม่คาดคิด คนอยู่บนไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกนะครับ เสียงก็เหมือนกันครับ แบบว่าแบบว่าบางคนอาจจะคอมเมนต์ว่าทำไมซื้อคอร์สทำไมไม่ใช้อนาล็อกทำไมไม่ใช้ปากแหลมแบบนี้ทำไมไม่ใช้ดอกรุ่นนี้ทำไมไม่ใช้ power amp รุ่นนี้ แล้วทำไมมึงไม่โอนเงินมาให้เขาล่ะ ผมอยากจะบอกว่าประสบการณ์ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันครับ มีคนอยู่สามคนนั่งเรืออยู่สามลำเรียงกันไปครับ ไอ้ลำที่หนึ่งกับลำที่สองเนี่ยใช้ไม้พาย ไอ้ลำที่สามเนี่ยเรือเขามีเครื่องยนต์เข้าไปได้เร็วกว่า เดินทางไปด้วยกันแน่นอนครับลำที่สามเขาย่อมไปถึงจุดหมายได้เร็วกว่า เพราะว่าเรือเขามีเครื่องยนต์แล้วก็สบายกว่า ส่วนลำที่สองเนี่ยเห็นไอ้ลำที่สามเนี่ยเดินทางได้เร็วกว่า มันก็อยากได้ก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปเพื่อให้ได้เรือลำที่มีเครื่องยนต์ ส่วนเรือลำที่หนึ่งเนี่ยอยู่แต่ safe zone ของตัวเอง ไม่รู้จักภาษีภาษาอะไร ไม่รู้จักโลกก็รู้แต่ว่าเออของตัวเองแล่นได้
โอเคบ้าน
ก็รู้แต่ว่าของตัวเองดีแล้ว เห็นความต่างไหมครับถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ
มามา สัมผัส
เราก็ทำสิ่งใหม่ๆครับ
เนาะไออะไร
ไม่งั้นเราก็จะวนอยู่ลูปเดิม
ตอนตอนนี้เบสรถแห่มันมันดังกว่าเก่าไหม
ครับ
มากกว่าเก่าอยู่ครับ
กลางได้รายละเอียด
เหรอเอาจริงนะเอาเรื่องจริงนะ
ครับ จริงๆโกงไม่ค่อยเป็น
<laughs> โกงไม่เป็นเฮ้ยเอาเล่าเล่าอาการ
มันก็ มันมันดีกว่าเดิม
รถแห่ตอนแรกนะครับ
ตอนแรกอยู่ครับ
เออ
แค่แค่อยู่ระยะประมาณนี้ครับมัน
ระยะนี้
ครับเบสมันรู้สึกว่าเบลอแล้ว
เลย
ออกไม่เป็นลูกครับไม่ชัด
แล้ว เบส power มันทำงานหนัก
เออ
ครับ
มันไม่ดังขนาดนี้
ครับ
ใช่ครับ
โอ้
ผมเร่งกว่านี้เองเราเปิดดี
เร่งกว่านี้อีก
ครับ
โอ้
อันนี้ยังเบาๆนี่
ตอนตอนนี้มันคลิปยังตอนเราลอง
เมื่อกี้ยังครับ แตะแตะ
ยังเหรอ
แตะแตะบ้างตอนพี่เร่ง
แมบแมบหน่อยหนึ่ง อ๋อ ก็ เป็นไงบ้างวันนี้เดี๋ยว ตาเบื้องกล้องเนี่ยมันเห็นคนปะเนี่ย <laughs> หรือมันท้ายปลาอยู่บนแล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ประทับใจครับ
ดีไหมทำระบบขึ้น
ดีขึ้นครับ
<laughs>
<laughs> รอมานานแล้ว
รอมาประมาณนานหรือเปล่าว่าทักไปในเพจนะ
อยาก อยากทำนานแล้วพี่มันยังไม่มีโอกาสอะ
อ๋อ
ก็เลย เนี่ยเพิ่งจะมีโอกาสก็เลย
มันก็
ได้โทรได้ทักไปถาม
อ๋อแล้วของก็แพงนะคอส
ไม่แพงครับ
เหรอพี่ขายไม่แพงนะ
ไม่แพงครับ
เดี๋ยวจะขึ้นราคางั้น
ไม่เป็นไรครับผมได้แล้ว
<laughs> เออ
ขึ้นเลย
อ๋อเหรอ <laughs> ก็ประมาณ ลงทุนคอสก็หมื่นห้าพันห้า
ครับ
แล้วก็จัดเต็มเลย ยัดเลยทุกช่อง
เกือบไม่เหลือเลย
มีเท่าไหร่เอาให้หมดแปดช่องเนี่ย
<laughs> แน่น
อ๋อ
คุ้มเกินคุ้มแล้ว
เออ ผมแล้วก็เราก็ไปเล่นต่อก็ได้มันมีเราก็ save เป็น preset อื่นไปเรื่อย
<laughs> ในอ๋อ
เออก็ทำ อี คิว ทำอะไรไปอ่ะเผื่อเสียงไม่ถูกใจทำเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่
ทำไม่เป็นนะ <laughs> ทำไม่เป็น
<laughs> ทำได้ เดี๋ยวผมลงไว้ให้
อ๋อในโน้ตบุ๊กครับ
ใช่ครับใช่
ได้แฟลชไดรฟ์ด้วยแฟลชไดรฟ์
ก็ได้ได้ในกล่องเดี๋ยวมาดูหนะครับ เดี๋ยว
มีแฟลชไดรฟ์อยู่ใน
นี่นี่ป่ะ โอเค